สุรีมาเยือนสงขลาทั้งทีก็ต้องพาทุกคนมากินของดีเมืองสงขลานะคะ ซึ่งขนมไข่นะคะ เตาถ่านเนี่ยเป็นขนมที่ติดแฮชแท็กเยอะที่สุดใน TikTok นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะพลาดได้ไง เราก็ต้องมาชิมนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะที่สุรีพาทุกคนมานั่นก็คือร้านเลิศเบเกอรี่นะคะ เป็นร้านที่เปิดยาวนานถึง หกสิบสี่ ปีนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักในนามของขนมไข่นายเลิศนะคะ ขนมไข่เนี่ยของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยแหละ เพราะว่าเป็นขนมไข่ใส่เนยนะคะ นี่แล้วก็ทำจากเตาถ่านหอมๆเลยค่ะทุกคนฟูแล้วค่ะ ขนมที่เราจะได้กินวันนี้นะคะ เขาบอกว่ามาสงขลาทั้งทีต้องมากินขนมไข่นะคะ ซึ่งขนมไข่นายเลิศเบเกอรี่นะคะ เขาจะอยู่หน้าไปรษณีย์สงขลาค่ะ นี่โหน่ากินมากเลย สุรีสั่งสองถุงนะคะทุกคน ถุงหนึ่งเนี่ยก็จะมี ยี่สิบห้า ชิ้น ห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นกล่องนี่ไม่แน่ใจว่า ห้าสิบ ลูกหรือเปล่าอะเดี๋ยวจะชิมนะคะว่ามันอร่อยขนาดไหนที่เขาบอกว่าต้องกิน โอ้โห ทุกคนค่ะเกือบขิด มันกรอบนอกนุ่มในและฉ่ำเนยมากๆค่ะ โอ้โห ใครไม่มากินเนี่ยถือว่าพลาดมากๆนะคะ ของดีเมืองสงขลาค่ะ นายเลิศเบเกอรี่นะคะ
Baby, you don't.